ด้วย ปลอบปัญญาธรรมะไม่มีคำว่าปลอบใจ เราคุยกับทากอย่างนี้เลยและไม่ได้คุยแหนบแนมแดดด้านกับใครเลย เพราะผมไม่ได้เอ่ยชื่อใครมา มันต้องเป็นคนที่ฉลาด ที่จะฟังธรรมะที่ผมรู้เรื่องรู้กำลังดีนะ เพราะอยู่รู้กำลังดีไงอยู่เป็นพระอรหันต์อยู่รู้กำลังเราดีไง ว่าอยู่ป.1หรืออยู่ป.2กูปริญญาหรืออยู่ป.3มึงน่าจะรู้ดีไง แล้วกันมาจะดูอนุบาลเนี่ยอยู่อนุบาลหรืออยู่ป.8นะเธอน่าจะรู้ดีไงหน่วย sniper ดูเยอะมากเลยที่คุยมึงเนี่ยไม่ใช่คุยถึงกัลยาณมิตรนะคุยถึงหน่วย sniper ที่มาสอบอยู่เนี่ย หน่วย sniper พวกเนี้ย ใช่ไหมมันไม่มีอะไรมันเป็นแค่ขนโค ส่วนมากมันมาฟังธรรมะผมก็ไม่ได้ความรู้นิดๆหน่อย
สวัสดีค่ะ น้องจอย
ๆสวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีครับแม่ตุ๊กตาสวัสดีครับแม่ตุ๊กตา